เริ่มใหม่เราเริ่มใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกับรายการธรรมประทีปทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ หรือ WBTV ซึ่งจะนิมนต์พระอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ในการแสดงธรรม มาแสดงธรรมในหัวข้อที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญคุณลัดดา ตันพัฒนธนากร เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพื่อจะได้เข้าสู่พิธีแห่งความเป็นมงคลต่อไปค่ะ และตอนนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ศีลเป็นเบื้องต้นของพระพุทธศาสนา เป็นเบื้องต้นของความดีทั้งปวง บุคคลจะล่วงทุกข์พบสันติสุขได้ก็ด้วยศีล จะพึงมีโภคทรัพย์ก็เพราะมีศีล และยังเป็นท่าทีจะอย่างถึงความสุขอันไพบูลย์ คือมรรคผลและนิพพาน ดังนั้นขอเชิญเราทั้งหลายพึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์กันเถิดค่ะ ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ มะ
ยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสิรังอิโสทะเย
ในวันนี้รายการธรรมประทีปสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติหรือ WBTV ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระครูเกษมธรรมทัตสุรศักดิ์เขมรังสีเจ้าอาวาสวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมตตามาบรรยายธรรมเรื่องน้ำตาหยดสุดท้ายให้แก่ท่านผู้มีเกียรติและสาธุชนได้รับฟังเพื่อเป็นประโยชน์เป็นข้อคิดเตือนใจและเป็นแนวทางที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับณ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญพระอาจารย์ให้ธรรมะแก่สาธุชนและขอให้ทุกท่านจงตั้งใจรับฟังณโอกาสบัดนี้เทอญ
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย โอกาสนี้ไปก็จะได้ กล่าวธรรมิกถา ถ้อยคำอันประกอบด้วยธรรม เพื่อให้เกิดประโยชน์ คือให้มีศรัทธา ความเชื่อเพิ่มพูนขึ้น ยังวิริยะความเพียร ให้มี กำลัง มีสติ ความระลึกได้มีสัมปชัญญะ มีสมาธิมีปัญญา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ ออกจากสังสารวัฏ ออกจากกองทุกข์ ออกจากการหมุนเวียนทั้งหลาย เพราะว่าถ้าหากว่าเรายัง ตกอยู่ในความหมุนเวียนแห่งสังสารวัฏ เวียนเกิดเวียนตายอยู่นี้ เราก็จะต้องเผชิญต่อความทุกข์นานาประการ เนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ย เราจะ ต้องพบกับ ความแก่ความเจ็บความตาย เนี่ยก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น ต้องเศร้าโศกต้องพิไรรำพันต้องคับแค้นใจ เพราะว่าเผชิญกับสิ่งไม่พึงปรารถนา ประสบเหตุการณ์ร้าย หรือว่าต้องพลัดพรากต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักบ้าง ไม่สมความปรารถนาบ้าง ทุกกายทุกใจอย่างเนี้ย ยิ่งปัจจุบัน ภัยธรรมชาติก็มากขึ้น แผ่นดินไหวน้ำท่วม คนเสียชีวิตกันไปจำนวนมาก พวกเรา ก็อยู่บนผิวโลกเนี่ยจะหนีไปไหนได้ เราอยู่บนโลกที่ไม่เที่ยงอยู่ โลกมีความ เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรเป็นเครื่องป้องกันภัยป้องกัน ปัญหาต่างๆนั่นก็คือเราต้องมีศีลมีธรรมะ คนมีศีลมีธรรม ศีลเนี่ยก็จะป้องกันภัย เพราะคนที่ประสบเคราะห์ภัยเนี่ย ถ้าว่าโดยกฎแห่งกรรมแล้วก็เป็นเรื่องของกรรม มีกรรมทำไว้อย่างนั้นอย่างนั้นก็ต้องมาเสวยผลกรรมอย่างนั้น เกิดโดนน้ำโกดโคลนถล่มตึก พังทับเนี่ย ก็เกิดจากปาณาติบาตที่ทำร้ายร่างกายชีวิตเขาไปทำนองแบบนั้น ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ยก็คงมีบาปมีการทำบาปกันไว้ในอดีต ฆ่าสัตว์ก็ทำมาแล้วลักทรัพย์ก็ทำประพฤติผิดในกามโกหก มากบ้างน้อยบ้างทั้งชาตินี้ทั้งชาติก่อนๆจึงไม่ควรประมาทว่า ถ้าเรายังปล่อยไปตามยถากรรม คือปล่อยไปอย่างนี้มันก็เป็นไปตามกรรมเรียกว่าตามยถากรรม แต่ถ้าหากเรารู้จักพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ทำกรรมใหม่ให้ดี เราก็สามารถหักเหชะตากรรมของชีวิตเป็นไปในทางที่ดีได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องขึ้นอยู่กับกรรมเก่าเสมอไป เพราะนั้นแม้ว่าอดีตเราจะเคยผิดพลาดบกพร่อง แต่เราก็สามารถปรับใหม่ให้ดีใหม่ ชีวิตใหม่ให้ดีแล้วก็ ประสบความดีประสบความสุขความเจริญในชีวิตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความดีสูงสุดจนกระทั่งสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ เนี่ยความทุกข์ของเราก็จะหมดสิ้นไป แต่ถ้าเราไม่ขนขวาย ไม่ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมให้กับตนเอง ใครก็มาช่วยเราไม่ได้ นะไม่มีใครจะ มาเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ อย่างแท้จริงนอกจากตัวของเราเอง นะเราต้อง มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งก็คือต้องมีธรรม ถ้าเรายังปล่อยไปตามยถากรรมชีวิตเราก็ต้อง ทุกข์ ผ่านมาแล้วก็ร้องไห้น้ำตาหลั่งไหลมานับไม่ถ้วน ไปข้างหน้าก็ยังรอคอยอีก เนี่ย เมื่อไหร่เราจะ ถึงน้ำตาหยดสุดท้ายนะ ไม่ต้องร้องไห้กันอีก นะ ในพุทธศาสนาเนี่ยมีทางที่จะทำให้เราถึงที่สุดแห่งทุกข์ ในสมัยพุทธเจ้าครั้งนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่ วัดเชตวัน มีครอบครัวเศรษฐีที่เมืองสาวัตถี เศรษฐี มีธิดามีลูกสาว อยู่คนหนึ่ง ก็เลี้ยงไว้บนปราสาทชั้นที่7คิดว่า ป้องกันภัยไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับชายใดๆ จนกว่าจะเห็น ชายที่สมควรในตระกูลที่สมควรก็จะให้แต่งงาน แต่ปรากฏว่าลืมไปว่าในบ้านมีคนรับใช้ที่เป็นผู้ชายอยู่ด้วย คนรับใช้มีโอกาสไปใกล้ชิดกับธิดาของเศรษฐี ความใกล้ชิดสนิทสนมก็เกิดความรักใคร่พึงพอใจกัน อยู่ต่อมาเศรษฐีก็ จะ มอบ ลูกสาวเรียกว่าให้แต่งงานกับตระกูลฐานะที่เสมอกัน ลูกสาวเศรษฐีจึงมาบอกกับ คนที่เป็นคนรับใช้เป็นข้าทาสผู้ชายที่เป็นคนรักว่า เมื่อฉันต้องแต่งงานไปแล้วเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้พบเห็นกันอีก ถ้าเธอปรารถนาที่จะได้เห็นกันอยู่ร่วมกัน จงพาฉันไป ไปหาที่อยู่ที่อื่น นะตกลงที่สุดก็ตกลงใจกัน นะ ลูกจ้าง ข้าทาสชายนั้นก็ไปรออยู่ ในคืนหนึ่ง นอกเมือง ธิดาเศรษฐีก็เลยปลอมเป็นคนรับใช้ประปนไปกับข้าทาสออกไปสู่ นอกเมืองแล้วก็พากันไป อยู่กินเป็นสามีภรรยากันในชนบท จนกระทั่งว่า นางตั้งครรภ์เมื่อครรภ์แก่เนี่ย การคลอดลูกแต่ละครั้งนี่ก็เสี่ยงอันตรายก็ทำให้นางเนี่ยนึกถึงพ่อถึงแม่ ก็เราเนี่ยเวลาจะ มีความสุขความดีก็บางทีก็ลืมพ่อลืมแม่แต่เวลาความทุกข์มาถึงแล้วนะ นึกถึงพ่อถึงแม่แล้ว บอกสามีว่าขอให้พาฉันกลับไปคลอดที่บ้านพ่อบ้านแม่เถอะอยู่เนี่ยไม่มีใครช่วยเหลือเรา สามีก็ไม่ไปเกรงพ่อตาแม่ยาย พอมาอยู่วันหนึ่งสามีออกไปทำงาน นางปตาจารานะเขาชื่อนางปตาจารานะ ก็หนีไป บอกคนชาวบ้านข้างเคียงไว้ว่าถ้าสามีบอกมาก็บอกว่า ได้ ไปสู่ตระกูลของพ่อแม่แล้ว เดินทางไปผ่านป่าดง สามีกลับมา สอบถามชาวบ้านรู้ว่านาง เดินทางไปบ้านพ่อบ้านแม่ก็ติดตามไป ไปทันกันกลางทางในป่านางก็เกิด เจ็บครรภ์คลอดลูกออกมา เมื่อคลอดแล้วก็เลยสามีก็เลยบอกว่าไหนๆเธอจะไปคลอดลูกที่บ้านพ่อบ้านแม่ตอนนี้ก็คลอดแล้วอย่าไปเลยกลับ ก็พากันกลับมาอยู่กินกัน ตามชนบทเหมือนเดิม อยู่ต่อมาปีต่อต่อมา นางก็ตั้งครรภ์ลูกคนที่สอง เหมือนเดิมพอครรภ์แก่ตอนนี้ก็คิดถึงพ่อแม่ สามีก็ไม่ยอมพาไป นางก็หนีไป สามีกลับมาติดตามไปไปทันกันกลางป่า ปรากฏว่า ฝนก็เริ่มตกพายุพัด นางก็เกิด เจ็บครรภ์อีกเกิด ลมกรรมชวาทปั่นป่วนรู้ว่าจะคลอดลูก หาที่กำบังก็ไม่มีอะไรบอกให้สามี ไปตัดไม้มาทำที่มุงที่บัง นางก็ ดิ้นอยู่กลางดินนั้นด้วยความเจ็บครรภ์สามีก็ คว้ามีดไป สู่ อีกที่หนึ่งไปตัดไม้ใกล้ๆจอมปลวก ในนั้นก็มีงูพิษเลื้อยออกมาฉก สามีของนางถึงกับเสียชีวิตนอนตายอยู่ที่นั่นเอง นางปตาจาราก็ ทุกข์อยู่คนเดียว เจ็บครรภ์ที่สุด ก็คลอดลูกออกมาท่ามกลางสายฝนค่ำมืด นะทั้งฝนตกตลอดทั้งคืน ลูกคน แรกก็พาไปด้วย ลูกคนเล็กที่คลอดออกมาก็ไม่มีที่บังฝน นางก็เลยเอาตัว ของนางเนี่ยเป็นหลังคา เอาหลังสู้ฟ้าเอาเท้าเข่ายันพื้นมือ สองยันพื้นเอาลูกทั้งสองมาไว้ใต้ท้อง เนี่ยความรักของแม่ ยอมสละตัวเอง ทนตากฝนอยู่ตลอดทั้งคืน ร่างกายก็ซูบซีดด้วยความหนาวเหน็บจนกระทั่งสว่าง อุ้มลูกน้อยจูงลูกคนโตเดินซัดเซตามหาสามี จนกระทั่งมาเจอนอนตาย พอต้องมาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปกระทันหัน ยามทุกข์ยากอย่างเนี้ย น้ำตาของนางก็หลั่งไหลออกมาอีกแล้วเกิดความเศร้าโศกบ่นเพ้อรำพัน ว่าเนี่ยเพราะนางแท้ๆ สามีต้องมาโดนงูกัดตาย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยศพไว้อย่างนั้น พาลูกทั้งสองเดินทางมุ่งหน้า หาที่พึ่งก็คือพ่อแม่ของตน ระหว่างทางก็ต้องผ่านแม่น้ำอจิรวดี ปกติแม่น้ำเนี่ยก็น้ำก็ไม่ลึกสามารถจะ ท่องน้ำข้ามไปได้ แต่เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกหนักน้ำ นางก็ไม่กล้าเอาลูกสองคนเนี่ย ลอยคอไปทั้งสอง บอกลูกคนโตว่ารอแม่อยู่ฝั่งนี้นะ แม่จะพา ลูกพาน้องไปส่งฝั่งอนุแล้วจะกลับมารับ เสร็จแล้วก็อุ้มลูก คนเล็กที่ยังคลอดใหม่ๆ ข้ามท่องน้ำข้ามฟากไป พอไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เอาลูกคนเล็กวางไว้ที่ตลิ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาที่จะมาอุ้มลูกคนโตไป ระหว่างที่มาถึงกลางแม่น้ำนั้นก็มีเหยี่ยวใหญ่ตัวหนึ่งบินผ่านมา เห็นเด็กทารกตัวแดงๆมันก็คิดว่าเป็นชิ้นเนื้อ ก็เลยโผล่เข้ามาโฉบ นางก็ตกใจโบกไม้โบกมือร้องเรียกร้องไล่เหยี่ยว เหยี่ยวมันก็ไม่ฟังแล้วมันก็คาบไป คาบหายลับตาไป ส่วนไอ้ลูกคนโตเห็นแม่ ร้องเรียกโบกไม้โบกมือก็นึกว่าแม่เรียกยังเด็กเล็กอยู่ แล้วก็โดดลงน้ำ น้ำซึ่งไหลเชี่ยวก็พัดพาจมหายไปต่อหน้าต่อตา ความเศร้าโศกของนางก็เกิดขึ้นอีกแล้ว มาเสียสามีไปหยกหยก มาเสียลูกไปทีเดียวสองคน โอ้ทุกอกทุกใจมาก เดินร้องไห้ มุ่งมาสู่บ้านของตัวเอง ก็ปรากฏว่าบ้าน เมื่อคืนนี้ พายุพัดพังบ้านทับ พ่อแม่พี่ชายโดนบ้านพังทับตาย ชาวบ้านก็ช่วยกันเผายังไฟยังกุ่นๆบนเชิงตะกอน โอ้นาง เศร้าโศกอีกแล้ว ความเศร้าโศกที่มันบีบคั้นมากขึ้นจนกระทั่ง ลืมเนื้อลืมตัวเป็นบ้าเป็นหลังเลย ถอดผ้าถอด เสื้อทุกเดินร้องไห้บ้างหัวเราะบ้าง ชีวิตของนางในเวลาที่เป็นคนเสียสติ บางวันก็ได้กินบางวันก็นอนตากฝนตากแดด บางคนเห็นคนบ้านึกสนุกก็เอาดินมาโรยบ้างเอาอะไร <coughs> มาแหย่บ้าง นางก็ได้รับความทุกข์ยากลำบาก จนกระทั่งวันหนึ่ง นางปตาจาราซัดเซพเนจรเดินเข้ามาในวัดเชตวัน ซึ่งขณะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้ากำลังประทับ ในอาสนะที่แสดงธรรม ซึ่งก็มีญาติโยมสาธุชนกำลังนั่ง ฟังธรรมอยู่ เมื่อนางปตาจาราซึ่งไม่นุ่งผ้าก็เซอะกระเซิงเข้ามาถลันเข้ามาในที่นั้น อุบาสกอุบาสิกาก็พากันไล่คนบ้าออกไป พระพุทธเจ้าก็ห้ามไว้ปล่อยบอกไม่ให้นางเข้ามาเถอะ นางก็เดินทื่อเข้ามาตรงหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ทรงใช้ความเมตตา แล้วก็ ตรัสออกไปว่า ดูก่อนน้องหญิง เธอจงมีสติเถิด ฉับพลันนั้นนางปตาจาราก็ได้สติขึ้นมา เห็นตัวเองไม่มีผ้านุ่งก็เกิดความ ละอายก็นั่งกระยงลง แล้วก็มีบุรุษผู้หนึ่งก็โยนผ้าไปให้นางก็ได้นุ่งห่มเสื้อผ้า แล้วก็เข้ามากราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าบ่นเพ้อรำพันว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดเป็นที่พึ่ง ให้กับกระหม่อมฉันเถิด ฉันต้องสูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปเพราะถูกงูกัดตาย ต้องเสียลูกน้อยถูกเหยี่ยวเฉียวเอาไป ลูกคนโตก็ถูกน้ำพัดพาไป พ่อแม่พี่ชายก็ถูกบ้านพังทับ สูญเสียทุกอย่าง ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงโปรดเป็นที่พึ่งเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสปลอบใจว่าดูก่อนปตาจารา เธอได้มาอยู่ต่อหน้า ผู้ที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเธอได้ เธออย่า คิดมากไปเลยอย่าเสียใจไปเลย เธอจะได้สิ่งอันมีค่า มาชดเชยในสิ่งที่สูญเสียไปปตาจาราเอ่ย ในบุคคลหนึ่งหนึ่ง ที่ต้องร้องไห้เสียใจเพราะความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ มีจำนวนมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก ปตาจาราเอ่ย ปิยชนคือบุคคลอันเป็นที่รัก อันมีบุตรหรือสามีเป็นต้นนั้น ไม่มีใครๆใดๆที่จะต้านทานหรือป้องกันการไปสู่ปรโลกได้ คือไม่สามารถจะป้องกันความตายได้ เหตุไฉนเธอยังประมาทอยู่เล่า บัณฑิตเมื่อได้ฟังอย่างนี้ควรเร่งรีบชำระศีลให้บริสุทธิ์ ทำทางไปสู่นิพพานของตนเถิด นางปตาจาราได้ฟัง พุทธดำรัสของพระองค์ได้ตรัสเตือนสติ ดวงตาเห็นธรรม คือการบรรลุโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลก็บังเกิดขึ้น ทำให้ นางมีศรัทธาเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยอันมั่นคง ทำลายสักกายทิฏฐิความยึดถือยึดมั่น แล้วจึงขอบวชเป็นภิกษุณีในพุทธศาสนา นางบวชเป็นภิกษุณีแล้วในวันหนึ่ง ในขณะที่กำลังตักน้ำล้างบาตรอยู่ล้างเท้าอยู่นั้น เมื่อตักครั้งหนึ่งน้ำไหลออกไป ได้ระยะสั้นๆแล้วก็จบลง น้ำมันจะซึมไหลไปตามดินแล้วก็หยุดลง ตักน้ำล้างเท้าครั้งที่สองน้ำก็ไหล ไปอีกระยะหนึ่งแล้วก็จบหยุดลง ตักน้ำล้างเท้าครั้งที่สามน้ำก็ไหลไกลออกไปอีกแต่ที่สุดก็ต้องจบสิ้นลง นางก็ได้พิจารณาว่า เหมือนชีวิตของ ตนเองหรือเหมือนชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้อง ตายเช่นเดียวกัน น้ำที่ไหลไประยะสั้นๆแล้วหยุดลงเหมือนกับคนที่เกิดมายังเป็นเด็ก เหมือนลูกของตนเองทั้งสองเกิดมาเพียง แค่วันเดียวลูกคนเล็กก็มาตาย ส่วนน้ำที่ไหลไกลเป็นอีกระยะหนึ่งก็ดับลง เหมือนสามีของตนเอง ยังอยู่ในวัยกลางคนก็มาถูกงูกัดตายซะก่อน น้ำที่ตักไหลไกลออกไปที่สุดก็ต้องหยุดลง เหมือนบุคคลถึงแม้จะมีอายุผ่านวัยปฐมวัยมัชฌิมวัยเข้าสู่ปัจฉิมวัยที่สุดก็ต้องตายเช่นเดียวกัน นางก็ทำให้เกิดความสังเวชสลดใจว่าชีวิตเนี้ย เกิดมาแล้วก็หนีความตายไปไม่พ้น น้อมเข้ามาพิจารณาในสังขารร่างกายของตัวเอง อย่างรู้เข้าไปสู่รูปนาม ไปกำหนดรู้รูป นามที่ร่างกาย เจอรูปธรรมที่มีความเกิดขึ้นและเสื่อมสลายเจอนามธรรมที่มีความเกิดขึ้นและเสื่อมสลาย คือร่างกายและจิตใจเนี่ยประกอบด้วย เบญจขันธ์คือประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีลักษณะที่เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปแตกดับไป เช่น เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่ปรากฏกระทบที่ร่างกาย มีการกระทบแล้วก็แตกดับไปเสียงที่มากระทบหูได้ยินเกิดขึ้นก็ดับไป สีที่มาปรากฏทางตาเห็นเกิดขึ้นก็ดับไป กลิ่นที่มากระทบจมูกกระทบแล้วก็หมดไปรสที่มากระทบลิ้นแล้วก็หมดไป ใจที่คิดนึกใจที่รับรู้ที่รู้สึกแต่ละขณะมีความหมดไปดับไป นางได้มีญาณวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเห็นรูปนามเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎี พระองค์มีญาณแผ่ยังรู้ พระองค์ก็ฉายพระรัศมี เหมือนพระองค์